สำหรับญาติที่เรามาตามลำดับนะครับเรามาถึงขั้นที่9นึกภาพครับคนเราทำอะไรได้หลายอย่าง เกิดมา ได้เรียนหนังสือได้ทำงานใช้ชีวิตครับบางคนก็มีกิจการของตนเองก็ทำกันไปครับเราทำอะไรได้หลายอย่างแต่ลองนึกถึงครับพวกเราที่ ดูมาตามลำดับแล้วมุ่งไปเลยที่ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์และเครื่องมือเนี่ย สู่สังคมสู่ท้องตลาดนะครับคือเราพัฒนาผลิตภัณฑ์ดีๆ มาขายเลี้ยงชีพพัฒนาเครื่องมือดีๆ มาขายมาแนะนำครับคือขายบ้าง ช่วยสังคมบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำกันไปครับเพราะว่าพวกเราเนี่ย เกิดมาตายได้อยู่แล้ว ข้อที่1ครับ ของขั้นนี้นะครับเป็นขั้นก็ได้นะครับ ขั้นที่1ของขั้นที่9เนี่ย ทำตนเองให้พร้อมร่วม คือเราเห็นครับว่าการที่มาร่วมกันทำแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นรางวัล มากกว่าการที่เราทำแบบที่เราทำอยู่ เรามาร่วมกับบางคนถ้ามีโอกาสที่จะร่วมได้จากนั้นครับ เราไปเคลียร์ตนเอง ให้พร้อมที่จะร่วม เคลียร์ตนเองอย่างเช่นผมทุกวันนี้เนี่ยบอกตนเองว่าเราก็มีข้อเสียนะ แต่ถ้าเกิดว่ากับใครสักคนที่เราจะพบเจอกันแล้วร่วมไปต่อได้ดีเนี่ยมันก็ดีจากนั้นครับทุกวันนี้เนี่ยผมก็เริ่มต้นแบบที่บอกไปนะครับก็คือไปพัฒนาตนเองให้ดีจริงๆผ่านครับข้อนี้ครับก็ฝากพวกเรานะครับไปฟังซ้ำไปจดครับเพื่อที่จะทำให้พร้อมมาร่วมข้อที่2ครับคือการร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์และเครื่องมือแบบขำๆคือเราต้องก้าวไปลองทำก่อนหัวใจสำคัญก็คือมันทำไม่ได้หรอกแต่การที่วันนี้เราไปเริ่มทำเราทำไม่ได้ทำไปเรื่อยครับปัญหาก็คือมันเป็นจิตวิทยาที่เราโดนหลอกมาตั้งแต่เด็กว่าโอ้โหถ้าเราเรียนหนังสือเนี่ยเราเรียนผิดไปเราจะซ้ำชั้นนะเราจะตกนะทำข้อสอบไม่ได้กาผิดนะโดนดุนะ แต่ในชีวิตจริงครับคนที่จะพัฒนาก้าวไปตามลำดับ ผลิตภัณฑ์ที่มันจะเริ่มต้นขึ้นเครื่องมือที่จะเริ่มต้นขึ้น มันไม่จำเป็นที่ต้องสำเร็จในครั้งแรก มันค่อยๆก้าวไปครับค่อยพัฒนาไปแต่มันเป็นผลิตภัณฑ์และเครื่องมือของพวกเราไงครับผ่านครับต่อไปครับขั้นที่3พัฒนาความเป็นมืออาชีพร่วมกันแน่นอนครับแรกๆสำหรับผมนะตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่คิดมากเรื่องเงินเรื่องอะไรมากมายครับหรือเรื่องว่าใครทำใครจะได้ฉันจะได้เท่าไหร่ไม่คิดมากครับมันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ผมก็สบายๆครับแค่ทำแต่ความเป็นมืออาชีพก็คือการแบ่งผลประโยชน์ข้อตกลงเวลาในการมาร่วมทำงาน ทุกท่านครับ ลองหาจุดลงตัวคือคนทุกคนเนี่ยต่างจะมีจุดของตนเองแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คน10คนต่างกอดจุดของตนเองเอาไว้ ไปต่อได้ยากครับต้องมีใครสักคนมันเหมือนสมัยก่อนอะข้าเป็นใหญ่ข้าต่อยชนะทุกคนข้าได้ขึ้นเป็นหัวหน้าใหญ่ อันนั้นอย่าไปทำนะครับหาจุดลงตัวร่วมกันแบบที่จะเต็มใจยินดีร่วมกันแน่นอนเขากลัวตายเขากลัวเราฆ่าเขาก็ยกให้เราเป็นหัวหน้าทีม แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่คนเราหาจุดลงตัวร่วมกันให้เกิดความเต็มใจยินดีร่วมกันของทุกคนเนี่ยแรกๆมันจะยากครับแต่มันต้องลองทำดูเพราะมันไม่เคยเกิดขึ้นมานะครับลองไปนึกดูครับตรงนี้นะครับต่อไปครับข้อ4ครับการที่ผลิตภัณฑ์และเครื่องมือของเราเนี่ยมันงอกงามยิ่งขึ้นเรื่อยๆจากโอ้โหสิ่งที่เรียกว่าความเต็มใจยินดีร่วมกันนะครับทั้งหมดครับมันทำไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้ครับแต่การที่เราวนซ้ำวนซ้ำเรื่อยๆหาจุดที่มันจะได้นะครับ วนซ้ำเอาชนะตนเองพาตนเองไปเริ่มพาพวกเราไปร่วมเริ่ม วนซ้ำหาจุดที่ เราจะชนะการที่ไปเริ่มแล้วเนี่ยมันไม่คืบหน้าเราจะทำให้มันคืบหน้าก้าวหน้าร่วมไปต่อให้ดียิ่งขึ้นได้ยังไงทั้งหมดครับมันอยู่ตั้งแต่ขั้นที่2ก็คือ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งมันมาจากขั้นที่1ด้วยก็คือการที่เราตั้งคำถามเองตอบเองจงใจที่จะไปต่อให้ดียิ่งขึ้นเองมันทำไม่ได้ครับมันเหมือนกับคนแรกที่เขียนกอไก่เนี่ยมันเขียนไม่ได้หรอกวันแรกเราจะทำน้ำดื่มสักยี่ห้อหนึ่งเพื่อให้ตลาดเขาสนใจมันทำไม่ได้หรอกแต่มันคุ้มค่าครับแล้วการที่เรามาร่วมกันเนี่ย มันมีข้อดีหลายอย่างผมเองก็ คาดหวังนะครับว่าสิ่งนี้วิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพวกเราหลายๆคนครับที่ไปลองจริงๆมาจากขั้นที่1จนถึงขั้นที่9นี้ ผมดีใจจริงๆนะครับก็ฝากให้พวกเรานะครับบอกต่อวิดีโอนี้เพื่อเป็นบุญครับผมพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราฟังเฉยๆเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับแต่ถ้าฟังซ้ำไปจดไปนึกต่อไปลองต่อแค่9วิดีโอเองครับก็จะเห็นว่า มันเป็นไปได้นะคือ คนที่จะเป็นไปไม่ได้ก็มีครับเพราะว่าเราไม่ไปเคลียร์ตนเองเราไม่ไปขจัดสิ่งที่มันเป็นขวากหนามในตนเองเราไม่ไปเข้าถึงคุณค่าของตนเองจนแบบเอาชนะสิ่งที่เราเคยทำแล้วมันไม่เป็นผลดีอะแต่ผลาญกำลังและเวลาชีวิตของพวกเรามาโดยตลอดอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ไปทำอย่างนั้นก็ยังไม่พร้อมร่วม การที่ผมขอความกรุณากราบนะครับ ให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยบอกต่อวิดีโอนี้ไปครับก็ด้วยความเห็นแก่ตัวส่วนหนึ่งก็คือเห็นแก่ตัวว่า สิ่งนี้เนี่ย จะไปถึงญาติชาวไทยแล้วเริ่มมีใครอ่ะที่ทำตนให้พร้อมร่วม การที่มีคนพร้อมร่วมเยอะๆผมเองก็จะมีโอกาสที่จะได้ร่วมกับพวกเรา หลายๆคนถามว่ามีข้อความอื่นๆอีกไหมที่ผมจะชักจูงพวกเราให้มาลองได้ให้บอกต่อวิดีโอได้มีครับแต่อยากให้ถามใจตนเองแล้วลองชักจูงด้วยตนเองลองไปฟังซ้ำวิดีโออื่นครับแล้วมาชักจูงตนเองครับให้ไปลองเพื่อที่จะพร้อมร่วมกับใครบางคน ถามใจตนเอง ตอบเองทำการบ้านมาเองครับแล้วก็บอกเองว่าฉันจะบอกต่อวิดีโอนี้บ่อยๆทุกวันขอบคุณมากครับ